ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว GAMEiS ทุกๆท่านนะฮะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GAMEiS นะครับกับเฮียครับมาประจำที่นี่ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเฮียนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Silver and Blood นะครับกับน้องครับตัวละครใหม่ซึ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้ฮะเชอร์เนวีฟครับผมนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ skill นะครับแล้วก็ความสามารถของน้องเชอร์เนวีฟให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียเช่นเคยนะครับ เพื่อให้เฮียมีพลังในการทำคลิปดีๆต่อๆไปครับ เมื่อกดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของ รายละเอียดนะฮะของน้องเชอร์นวีฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น้องเชอร์นวีฟนะฮะก็จะเป็นตัวละครซึ่งสามารถโจมตีระยะไกลได้นะ แล้วก็สามารถอัญเชิญนะครับในส่วนของโกเลมสงครามนะเข้ามาร่วมในการต่อสู้ได้ด้วย และโกเลมสงครามเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการควบคุมนะทำให้ศัตรูติด stun หรือมึนงงนะครับผม เราจะมาเริ่ม skill แรกกันเลยนะทางด้านล่างนี้ครับผมนะฮะ skill แรกก็คือ skill โจมตีปกตินะครับซึ่งจะเป็นการโจมตีทางด้านกายภาพใส่เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ตัวที่สองนะฮะจะเป็น skill พิเศษนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่ากลยุทธ์ลุกคาดนะครับ เมื่อนะครับเริ่มการต่อสู้นะฮะจากอัญเชิญโกเลมสงครามนะครับนะครับพื้นที่บริเวณด้านหน้าของน้องเชอร์นวีฟนะครับ ซึ่งโกเลมสงครามเนี่ยจะสืบทอดค่าพลังโจมตีค่าพลังป้องกันและก็เลือดนะครับของน้องเชอร์นวีฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage กายภาพนะฮะบริเวณพื้นที่โดยรอบนะฮะโกเลมสงคราม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ skill ulti นะครับเมื่อเราใช้นะครับค่า skill ulti เนี่ยก็จะประมาณสี่นะครับผมแล้วก็สามารถย้ายโกเลมสงครามไปยังตำแหน่งที่เราเลือกได้ด้วยสร้าง damage กายภาพนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูในพื้นที่วงกลมนะฮะทำให้ติด stun นาน สาม วินาที นอกจากนี้ฮะโกเลมสงครามจะได้รับลุกเฉียบนะสถานะลุกเฉียบหนึ่ง stack นะครับผมและหากไม่มีโกเลมสงครามอยู่ในสนามเลยจะอัญเชิญโกเลมสงครามออกมาณตำแหน่งที่เลือกหนึ่งตัวครับ ซึ่งสถานะลุกเฉียบนะครับหนึ่ง stack ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติและก็ skill พิเศษของโกเลมสงครามมีสอง stack เนี่ยจะเพิ่มระยะ ultimate และก็ damage ultimate ของโกเลมสงครามขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสอง stack ด้วยกันนะครับ ไม่สามารถลบล้างได้เลยนะครับและที่น่าสนใจนะครับก็คือ skill นะครับพรสวรรค์นะครับเป็น skill ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับมงกุฎนิจนิรันดร์นะครับ skill นี้ครับเมื่อ Summon นะครับหรือ unit นะเชเนวีฟจะได้รับเกมลุกไร้จบนะครับหนึ่ง stack สูงสุด สิบ stack ด้วยกันนะฮะซึ่งเกมลุกไร้จบเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังให้กับโกเลมสงครามนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ความไวในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิไม่สามารถลบล้างได้นะครับ และเมื่อเชเนวีฟนะได้รับในส่วนของสถานะเกมลุกไร้จบแล้วเนี่ยเธอจะมอบแผนสมคบคิดให้กับโนอาร่างล้ำโลกนะครับหนึ่ง stack ซึ่งสถานะแผนสมคบคิดเนี่ยที่มอบให้กับโนอาร่างล้ำโลกหนึ่ง stack เนี่ย จะเพิ่ม damage ให้กับโนอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความไวในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า stack ด้วยกันและไม่สามารถลบล้างได้ครับและนี่ก็คือความสามารถของตัวน้องเชเนวีฟนะฮะซึ่งสามารถใช้ ควบคู่กับตัวละครอย่างเช่นโนอาร่างล้ำโลกได้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ วิดีโอนะฮะซึ่งเฮียจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ โอเคครับ อ่ะเราจะไปดูกันนะฮะ เริ่มต้นมานะฮะเฮียจะให้ในส่วนของอจัดนะครับตัวละครนะอย่างเช่นตัวละครอื่นๆนะฮะเฮียจะเอาขึ้นไปด้านบนนะครับผมนะฮะแล้วก็ปรับในส่วนของความเร็วนะครับแล้วก็เอา auto ออกนะครับผมแล้วก็ให้ตัวน้องเบลล่านะหุ่นเชิดนะฮะคอยรับ damage บริเวณตรงนี้นะศัตรูแบ่งออกเป็นสองทีมด้วยกันนะครับซึ่งเฮียจะโจมตีทีมนี้ก่อนนะฮะโดยใช้เชเนวีฟเป็นหลักนะครับผม นะเราไปเริ่มกันเลยฮะ ย้ายกันก่อนนะฮะ เริ่มต้นมาครับผม อยากจะใช้เชเนวีฟเลยนะครับอ่ะเชเนวีฟนะครับมันก็จะใช้ skill พิเศษนะฮะโดย ใช้โกเลมสงครามนะวางไว้ณตำแหน่งนี้นะฮะแต่จะไม่ติดมึนนะ skill พิเศษเนี้ยจะไม่ทำให้ติดมึนนะแต่จะสร้าง damage นะครับอ่าแล้วก็ได้คุณสมบัติในเรื่องของพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็เลือดนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเชเนวีฟนะครับอ่ะสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับก็จะเริ่มทำ damage แล้วฮะ นะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับพอค่า ultimate เนี่ยครบสี่แล้วนะครับเฮียจะเริ่มวาง ตัวโกเลมสงครามไว้บริเวณตรงนี้นะฮะ อ่า monster หรือศัตรูที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็จะติดมึนนะฮะแต่เฮียจะลองเว้นไว้สักหนึ่งตัวครับบริเวณริมๆตรงนี้ฮะนะฮะ เฮียหมายถึงว่าขอบเขตของโกเลมสงครามก็จะไปไม่ถึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ปุ๊บวางปุ๊บนะศัตรูก็จะติดมึนครับ อ่าศัตรูก็จะติดมึนนะฮะสถานะก็จะเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยครับ ยกเว้นตัวนี้นะฮะที่เฮียตั้งใจว่าจะไม่ทำให้มันติดมึนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันครบสอง stack แล้วเนี่ยครับนะฮะมันก็จะสามารถขยายขอบเขตของเอ่อ การมึนนะฮะแล้วก็การทำ damage ของตัวโกเลมสงครามได้อีกด้วยนะตอนนี้ยังแค่หนึ่ง stack นะครับเดี๋ยวพอสอง stack เดี๋ยวมันจะขยายนะครับ นี่ครับหนึ่ง stack ปุ๊บ นี่ครับพอสอง stack ปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันจะขยายครับปุ๊บเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะติดมึนไประยะหนึ่งนะสามวินาทีครับนะ ปุ๊บ ปุ๊บทำ damage ไปเรื่อยๆนะ เป็นต้นครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็สามารถใช้โนอาร่างลำโลกจัดการในส่วนที่เหลือได้ครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น วิดีโอนะฮะซึ่งเฮียเอามาทดสอบให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนอกจากโนอาร่างลำโลกแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ควบคู่กับตัวเบลล่าหุ่นเชิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆซึ่งสามารถ ทำ summon ได้นะสร้าง summon ขึ้นมาได้นะครับอืม สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ต้องการ up skill นะของน้องเชนวีฟนะฮะเฮียก็มีภาพนะครับ ค่าการการ up นะครับ skill ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไป up ตามแล้วลองใช้งานดูนะครับ ขาดเหลือเพิ่มเติมยังไงก็ลองปรับตามสถานการณ์หรือตามที่ตัวเอง มีอยู่นะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของน้องเชนวีครับอย่างไรก็ตามครับนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่าก็เดี๋ยว มีคลิปวิดีโออะไรดีๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับเฮียจะนำมาทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมครับแล้วเพื่อนๆมีข้อแนะนำอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ